สวัสดีครับ วันนี้ช่างยศนะครับ มาทำกุญแจรถ Land Rover นะครับ ระบบ Push Start นะครับ ตัวนี้เป็น semi นะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ยมีกุญแจอยู่แล้ว 1 ดอกนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ดูท่าจะไม่ค่อยดีแล้ว แล้วก็กลัวหายด้วยก็เลยทำเพิ่มไว้อีก1ดอกนะครับ ตอนนี้ช่างยศโปรแกรมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ เริ่มตัวใหม่เลยนะครับ กดล็อกนะครับ นี้เราล็อกด้วยตัวใหม่นะครับ กดเปิดนะครับ ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟนะครับ กดเปิดไฟนะครับ นะครับ ไฟติด กดปิดครับ ตัวนี้เปิดฝาท้ายนะครับ ค้นหารถก็กดได้นะครับ กดค้างครับ นี่คือค้นหารถนะครับ กดทีนึงหยุด เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบสตาร์ทกันนะครับ ตัวนี้เป็น Land Rover นะครับ Freelander 2 นะครับ เป็นระบบ Push Start นะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบกุญแจเข้าไปตรงนี้นะครับ เสียบกุญแจเข้าไปปุ๊บนะครับ เราก็จะเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มได้เลยนะครับ รถก็จะสตาร์ทเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบล็อกรีโมทให้ดูในรถอีกทีนะครับ ดับเครื่องก่อนนะครับ กดปุ่มดับเครื่องนะครับ แล้วก็เอากุญแจออกมานะครับ แล้วก็กดล็อกรถนะครับ กระจกก็จะพับเข้ามานะครับ กดเปิดกระจกก็จะกางออกนะครับ ตัวเก่าก็ยังใช้ได้ปกตินะครับเดี๋ยวเรา test ตัวเก่าให้ดูด้วยนะครับ ตัวเก่าเนี่ยก้านชอบหลุดออกมานะครับ ก้านก็คือตัวล็อกไม่ดี ลูกค้ากลัวหายก็เลยทำสำรองไว้นะครับ อันนี้เปิดปิดได้นะครับ ตัวเก่า เดี๋ยวทดสอบสตาร์ทตัวเก่าด้วยนะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ โอเค วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับงานทำกุญแจ Land Rover Freelander 2 นะครับ ระบบ Push Start นะครับ ช่างยศจัดให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ว่ากุญแจหายหรือว่าจะทำเพิ่มนะครับ ช่างยศก็ไปทำให้ที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องยกไม่ต้องลาก บางคนไม่สะดวกนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์นะครับ 0991044922 ย้ำอีกทีนะครับ 0991044922 ขอบพระคุณครับ